สิตางศุ์สุดทน ยันไม่เคยติดคุก ลั่นไปเจอกันในศาล เพราะฉันโดนทำร้ายฝ่ายเดียว สวัสดีครับ มาพบกับช่องยอดศรี Channel นะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ฟังนะครับ ไปติดตามข่าวคุณสิตางศุ์บัวทองนะครับ สิตางศุ์บัวทองยันไม่เคยติดคุก ฆ่าอำพรางศพ ท้าคนแฉ ไปเจอกันที่ศาล เตรียมดำเนินคดี ของเรียกร้องให้สิทธิ์ตัวเอง กลายเป็นเรื่องราวอีกแล้วสำหรับสิตางศุ์บัวทอง คนดังบนโลกออนไลน์ เจ้าของตำนานส้มหยุด ที่ถูกหนุ่มคนหนึ่งที่เป็นนักร้อง ออกมาแฉยับชนิดที่ว่างานนี้แทบไม่เผาผีกันเลย แถมยังทิ้งบอมตูมใหญ่ว่าสิตางศุ์บัวทองเคยติดคุกคดีฆ่าชิงทรัพย์ ซ่อนเร้นอำพรางศพ ส่วนคู่ชีวิตของสิตางศุ์ก็เคยฆ่าพ่อของตัวเอง ล่าสุดวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ได้จ่อไมค์สัมภาษณ์สิตางศุ์บัวทอง สิตางศุ์บัวทองก็ได้เปิดใจดังนี้ ฉันโดนทำร้ายอยู่คนเดียวมาตั้งเยอะ ไม่เคยโกรธใคร ไม่เคยทำร้ายใคร แต่คราวนี้เหนื่อยมาก เรื่องพวกนี้ฉันตอบมาเยอะมาก แล้วจะเอาอะไรกันอีก ทั้งเรื่องติดคุก สามผัว ทิ้งผัว ไม่เคยติดคุก แต่เรื่องยิงกันตีกันบ่อย ขึ้นโรงพักเยอะมากเมื่อก่อน ตอนเป็นผู้ชาย ตนเพิ่งแต่งเป็นกระเทยตอนอายุ สี่สิบ กว่าๆ ไม่เคยมีเรื่องติดคุก คดีฆ่าอำพรางศพ ส่วนสามีก็ไม่มี ไม่เคยฆ่าบิดา อีกฝ่ายที่ออกมาแฉต้องการอะไร อยากให้ฉันออกจากวงการเหรอ ถ้าอยากได้งานฉันยกงานให้ ฉันอยู่สองคนผัวเมียกันเงียบๆ แต่มีเรื่องเข้ามา ฝ่ายกฎหมายบอกมาว่าไม่ต้องตอบ เดี๋ยวไปเจอกันที่ศาล เป็นคดีแรก ฉันขอเรียกร้องสิทธิ์ตัวเอง ฉันขอเถอะ รายละเอียดอยู่ที่ทนายความแล้ว คู่กรณีเคยร่วมงานพักหนึ่ง เขาตามเราตั้งแต่สะบัดต่อ แต่งานไม่ได้เป็นเงิน เรื่องที่เขาออกมาแฉ ไม่จริงสักเรื่อง ไม่ได้บอกว่าเขาโกง คืองานไม่ได้เป็นเงิน ไปถ่ายก่อนแล้วเอาเทปที่ถ่ายไปเสนอในทุน งานไม่ได้เงินนี่ไม่ได้ตีความว่าโกง งานไม่ได้เงินหยุดก่อนได้ไหม เพราะย้ายบ้านฉันเป็นหนี้อยู่ จ่ายดอกห้าหกหมื่นบาท ไม่มีใครมาช่วย สาเหตุที่โดนแฉ เขาบอกมาแล้ว เขาจะให้เราไปทำงานด้วย ถ่ายก่อน แล้วไปหาสปอนเซอร์ แต่เราไม่มีเวลา เมื่อคืนที่ผ่านมา เขาให้คนติดต่อมา ฉันก็บอกให้คุยกับผู้จัดการฉัน เขาก็บอกมึงมีผู้จัดการด้วยหรือ อันนี้พูดได้เลย เขาเป็นผู้ชายที่อิจฉากระเทย แค่นั้นจบ แล้วเดี๋ยวเจอกันที่ศาล ยันเขาไม่เคยดูแล ใครจะมาช่วยฉัน ลูกหมากินวันละเท่าไหร่ เขาจะเอาอะไรมาช่วยฉันหรอ งานเขาขอ เวลาเราไปฟรี เพื่อเอาไปเสนอในทุน งานไม่มีเงิน ฉันก็ตัดเลย กระแสเรื่องติดคุก ฆ่าคน ไม่ใช่เรื่องเดียว ฉันมีเป็นสิบข่าว ขายยาด้วย เยอะมาก คนคนหนึ่งจะรับไหว ฉันรับอะไรไม่ไหว ต้องการอะไรกัน คนที่มาแต่งเรื่องใส่ร้ายฉัน แล้วฉันต้องไปให้ค่าความสำคัญเหรอ ฉันไม่ว่าง ฉันรู้ตั้งแต่เมื่อคืน คนใกล้ชิดเขาก็โดนกันหมด ทนายรับเรื่องแล้ว ยังไงเขาก็ผิด คือสัญญากับเขายกเลิกไปนานแล้ว ตั้งแต่สะบัดต่อ แล้วเขาก็ยกเลิกไปแล้ว ไม่ได้คุยกันเป็นปี จนช่วงจะย้ายบ้าน พฤศจิกายน หกสอง เขาเสนอมาว่าจะขายงานหรือไม่ แต่ตอนนั้นสัญญาจบไปแล้ว ตัวเขายกเลิกเอง ฉันจะมาส่งงานฟรีไม่ได้นะ แชร์ก็ต้องเสียเงิน คือเราก็คิดว่าเขาเป็นเพื่อน ไม่ได้โกรธเขานะ อยากบอกว่าไปเช็คประสาทหน่อย ตอนนี้อึดอัด ใครอยากดังก็อยากด่ากูเหรอ เราจะโมโหบ้างไม่ได้เลยเหรอ ฉันอยู่กับลูกหมา อยู่กับผัว เสร็จงานก็ไม่ได้ไปไหนต่อ ฉันไม่ได้แฮปปี้ ฉันไม่อยากดัง ถ้าอยากได้งานก็เอาคืนไปเลย ถ้าทำร้ายฉัน ฉันไม่ยอมแล้วนะ ยังไงก็ต้องขึ้นศาล ฝากคู่กรณีว่าไปหาหมอนะ เขาเรียกฉันยาย ยายก็ไม่ได้โกรธเขาหรอก แต่ถ้าบ้าไปเที่ยวทำแบบนี้ มันไม่ไหวนะ เพื่อนก็เดือดร้อน ฉันไม่มีเวลาสนใจเรื่องพวกนี้ อยากจะร้องกรี๊ด ตอนนี้หาเงินสร้างองค์พระ ไม่แหกตาดูเหรอ เหลือห้าแสนจะครบแล้ว ชีวิตกระเทย อยู่กับผัวตามบ้านนอกก็ลำบากพอแล้ว พอมีชื่อเสียงก็โดนแกล้ง ไม่พออีก อันนี้เป็นคนที่เราเคยสงสารด้วย แต่ตอนนี้ไม่ไหวแล้วแหละ ฉันขออนุญาตทำคดี แล้วอย่ามาทำร้ายกันง่ายๆอีก รายละเอียดทนายจะให้ข่าว ฉันเหนื่อยมากแล้ว มันไร้สาระเกิน อันนี้ก็เป็นข่าวที่คุณสิตางศุ์นะครับ บอกว่าไม่ทนแล้ว แล้วก็ไม่เคยติดคุก ก็บอกให้คู่กรณีไปเจอกันที่ศาลนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องยอดสี Channel ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ